กลับมาในช่วงนี้ช่วง ลีฟ นะครับช่วงอยู่ให้เป็นวันนี้เรามีแขกรับเชิญคนพิเศษสองท่านด้วยกันมานั่งพูดคุยกับผมแล้วก็อาจารย์ดรเสรีนะครับท่านแรกครับศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตราอันนี้ขาประจำอยู่แล้ววันนี้แขกรับเชิญพิเศษอีกหนึ่งท่านนะครับอาจารย์ดรกนิกาเรือนจันทร์สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สำหรับอาจารย์พิเชษฐ์เราคุ้นเคย
ครับ
แต่ว่าอาจารย์กนิกาเนี่ยเราไม่คุ้นเคย
ครับ
ก็เลยต้องถามว่าอาจารย์พิเชษฐ์ไปค้นพบเพชรเม็ดนี้ตรงไหนคะ
อืม
อาจารย์เชื่อไหมที่สนามบินเชียงใหม่
อ๋อเหรอคะมันเกิดบทสนทนาอะไรหรือมันปิ๊งกันยังไงตรงไหนคะ
ไปเจอกันยังไง
อ่าก็ก็อยู่ๆอาจารย์กนิกาก็เดินเข้ามาหาผม
ครับ
ค่ะ
บอกว่าเห็นผมในทีวี ใน
อ่าฮะ
อ๋อ
รายการ
เอาในรายการของเราเนี่ยนะคะ
ในรายการ
ครับครับ
สุขและสวยนี่แหละ
อ่า
แล้วก็บังเอิญเป็นรายการไอสลิมมิ่ง
อ่
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงมายังไง
า
ค่ะ
ครับ
นะครับ แล้วก็ก็มีการคุยกันต่อเนื่องมาเรื่อยๆ แล้วผมก็ทราบว่าอาจารย์กนิกาเนี่ยเขาทำเรื่องเอดส์นะครับ
อ๋อ
แล้วก็อีกระยะเวลาสัก สองสาม เดือนต่อมา
ครับ
ก็ได้มีการติดต่อจากอาจารย์กนิกา
อืม
ว่ามีความสนใจจะทำวิจัยเรื่องเอดส์นะครับ
ครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวช่วงยิ่งเมื่อแล้วเมื่อเรามีการทำงานร่วมกับศาสตราจารย์ดรวัชระกสินฤกษ์
ค่ะ
นะซึ่งเป็นนักภูมิคุ้มกันวิทยาอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ครับ
อาจารย์กนิกาก็คิดว่าถ้าหากว่ามีเราสองคนเป็นอาจารย์ที่ปรึกษา
อืม
ก็คงจะดีนะครับ ซึ่งเราก็บอกว่าเรายินดีที่จะทำแต่ว่า
ครับ
อาจารย์กนิกาคงจะงานเยอะมากก็เลยหายไปชั่วคราว
ฮะ
จนกระทั่งเมื่อเอ่อเร็วๆนี้ครับที่เราพบว่าเรามีการความสามารถในการสร้าง ที เอส สิบเจ็ด เกิดขึ้น
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วเราก็รู้ว่า ที เอส สิบเจ็ด เป็นสิ่งที่ผู้ป่วยเอดส์พร่องนะฮะ
อืม
มันหายไป
ครับ
ก็เลยเกิดความรู้สึกว่าเราต้องต่อยอดจากไอ้ที่เราดูแลผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยมาดูแลผู้ป่วยเอดส์นะครับถ้าไม่ทำอย่างนั้นอย่างที่ผมพูดหลายครั้งถ้าไม่ทำเป็นบาป
ครับ ที่เราเคยคุยมาก่อนหน้านี้ครับ
นะ ครับ เพราะนั้นก็เลยคิดว่าต้องมีการสร้างโครงการวิจัยนั้นขึ้นมา ก็เลยนึกถึงอาจารย์กนิกาขึ้นมา เพราะว่า
อืม
นี่คือผู้เชี่ยวชาญเอดส์ทางภาคเหนือเนาะแ
ครับ
ค่ะ
ต่ว่าอาจจะทั้งทั่วประเทศไทยแล้วก็ได้แต่ว่าในตอนนั้นก็อยู่ภาคเหนือก็คือคนใกล้ชิดที่สุดที่เราจะติดต่อได้ ก็ได้มีการ
ครับ
โทรศัพท์ไปทาบทามอาจารย์กนิกามาและนี่คือที่มาครับ
อืม และอาจารย์กนิกาก็มาด้วย
เอาละ ได้เข้าใจเลย
คือ ครับ
อย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับฟังอาจารย์พิเชษฐ์เล่าแล้วจะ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 ปฏิปต่อให้นะครับ <coughs> อาจารย์พิเชษฐ์เนี่ยอยู่ในทีมที่เราเรียกว่าเป็น Operation บิม
อืม
อาจารย์ก็ทำการศึกษาค้นคว้าเรื่องราวของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ทำมาจากพืชผักผลไม้ไทย อาจารย์ทำมาหลายๆเรื่องจนกระทั่งก่อนหน้านี้เนี่ยอาจารย์ไปทำเรื่องมะเร็งนะครับ ก็คือว่าทำอย่างไรจะเพิ่มคุณภาพชีวิตของคนที่เป็นโรคมะเร็ง แล้วก็อาจารย์ก็ทำการทดสอบกับบุคคลผู้ซึ่งอยู่ขั้นสุดท้าย ไม่รับคีโมแล้วอะไรต่างๆนานา แล้วเราก็เคยนำบุคคลเหล่านั้นเนี่ยมาออกในรายการสุขและสวยของเรา ว่าคนเหล่านั้นเนี่ยมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นใช่ไหมครับ ก็ปรากฏว่าในการศึกษาของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็พบต่อไปว่าไอ้ตัว ที เอส สิบเจ็ด ที่อาหารเสริมของอาจารย์สร้างได้เนี่ยใช่ไหมครับ
ครับ
มันเป็นตัวที่คนเป็นโรคเอดส์เนี่ยขาด เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่า คนเป็นโรคเอดส์ได้รับประทานอาหารอันนี้อาจารย์ก็เชื่อแน่ว่าถ้าเกิดมี ที เอช สิบเจ็ด เพิ่มขึ้นเนี่ย เรื่องของภูมิคุ้มกันบกพร่องมันน่าจะทุเลาเบาบางได้อาจารย์ก็พยายามที่จะศึกษา แต่อาจารย์เองก็รู้ว่าการศึกษาอย่างนี้ไม่ใช่มีใครจะรู้ทั้งหมดอาจารย์จึงต้องไปเอานักภูมิคุ้มกันวิทยา เข้ามาช่วยอาจารย์ด้วยนะคะซึ่งเป็นหมายเลขหนึ่งของประเทศไทยเลยนะคะ ที่พออาจารย์ศึกษาอยู่ตรงนี้เนี่ยอาจารย์พิเชษฐ์แล้วก็พวกเราที่ทำรายการอยู่ที่ เอเชียไลฟ์เนี่ยคิดเหมือนกัน ว่าการกระทำของเราเนี่ยเราหวังว่าจะต้องเป็นกุศลแก่ผู้คนส่วนใหญ่ เพราะว่าถ้าเราทำอะไรที่ทำให้คุณภาพชีวิตคนดีขึ้นและไม่ได้เผยแพร่เนี่ยถือว่าเป็นบาปอย่างที่อาจารย์พิเชษฐ์พูดนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยมันเหมือนฟ้าบันดาลเนาะ
ครับ
ที่ทำให้อาจารย์พิเชษฐ์กับอาจารย์กนิการได้เจอกัน
โดยบังเอิญ
และจริงๆแล้วอาจารย์กนิการก็ไม่ทราบอาจารย์พิเชษฐ์ทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโรคเอดส์
ครับ
เพราะว่ารายการของเราตรงนู้นเนี่ยสุขและสวย
ครับ
เป็นรายการเรื่องของอ่าเข่า อะไรล่ะหัวเข่าบ้าง
สุขภาพ อา
ภูมิแพ้บ้าง สะเก็ดเงินบ้าง
ครับ
นั่นต่างๆนานารวมถึงล่าสุดคือมะเร็ง
ครับ
แต่สนทนากันอีท่าไหนก็ไม่รู้เอดโผล่ขึ้นมาเป็นตัวกลางคลิกกันซะอย่างนั้นเลยใช่
ครับ
ครับ
ไหมครับและในที่สุดก็เลยทำให้ คนหนึ่งก็กำลังศึกษาหาอาหารเสริมที่จะช่วยอีกคนหนึ่งนั้นก็กำลังหาวิธีการว่าจะทำอย่างไร ให้คนไข้รักตัวกลัวตายแล้วก็หวังจะประคองชีวิตของตัวเองไม่สิ้นหวังให้ความร่วมมือกับมดหมอในการที่จะดูแลตัวเอง
ครับ
นะครับ นี่แหละค่ะ ฟ้าบันดาลจริงๆเพราะฉะนั้นกุศลที่เราจะทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่จนพระต้องมาช่วย
ครับ เหมือนบุญต่อบุญ
ใช
ค่รับ
คือเนี่ยพระมาช่วยจริงๆนะครับ
ครับ
เอาละวันนี้ก็เลยจะขอทำหน้าที่สอบวิทยานิพนธ์อาจารย์กนิการ
เอาอย่างนั้นเลย
เอาอย่างนั้นเลย
เนี่ยครับ ครับ ถามอาจารย์กนิกาบ้างครับ
อาจารย์ค่ะ ว่าทำไมตอนที่เลือกหัวข้อทำวิทยานิพนธ์เนี่ยนะครับผู้คนทั้งหลายก็จะมีเรื่องเรื่องร้อยแปดพันเก้าว่างั้นเถอะนะครับ
ครับ
บางคนก็อาจจะไปโรคมะเร็งบางคนก็จะไปหัวจงหัวใจอะไรเงี้ยถึงแม้อาจารย์จะเป็นพยาบาล อาจารย์เรื่องมาเรื่องเรื่องโรคเอดส์ อะไรคือปัญหาคาใจที่ทำให้อาจารย์สนใจเรื่องนี้นะ
ค่ะก็คงถ้าเป็นการเริ่มต้นจริงๆก็คงจะเกิดความรู้สึกตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ไปนิเทศนักศึกษาพยาบาล
ค่ะ
ในหอผู้ป่วยเด็กนะคะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยมีเด็กที่เสียชีวิตจากโรคเอดส์เนี่ยแทบทุกวันเลยค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่สะเทือนใจที่สุดก็คือเราต้องมาทำศพเด็กทารกกันนะคะ
อืม ครับ
ทำศพเด็กน้อยที่ไร้เดียงสา แล้วแล้วจังหวะที่เราอาบน้ำแต่งตัวให้เขาทาแป้งให้เขาแล้วสวมหมวกแล้วสวมมีตุ๊กตาที่มีมีลูกตานะคะสำสำหรับทารกแล้วระหว่างที่เราพลิกศพเข้าไปมาลูกตาตุ๊กตาอะไรเนี่ยมันก็มันก็มีการเคลื่อนไหวเหมือนกับเหมือนกับน้องเขายังไม่ไม่เสียชีวิต
อือฮึอือฮึ
นะคะแต่แต่จริงๆน้องเขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกสะเทือนใจอย่างนี้ทุกครั้งและสุดท้ายเราจะต้องปิดศพห่อศพด้วยพลาสติก แล้วปิดแน่นหนาเลยเพราะเป็น เอช ไอ วี นะคะแล้วเราก็อุ้มเด็กเนี้ยแล้วก็ยืนไว้อะไรเขาวันแล้ววันเล่าทุกวัน
ครับ
เกิดความเศร้าใจมากและมีความรู้สึกว่าเด็กเหล่านี้เขาไม่มีความผิดอะไรเลยแต่เขาต้องเกิดมาด้วยความทุกข์ทรมานที่เป็นโรคร้ายนี้
เด็กพวกนี้อยู่ที่สถานพยาบาลไหนคะ
ก็อยู่ในโรงพยาบาลนะคะแล้วก็แล้วก็เราไปสอนนัก
อ๋อ เราแค่แยกส่วนไว้ไหม
อ่าก็ปนปนกับเด็กป่วยอื่นๆนะนะคะแล้วทีนี้เราก็ไปสอนนักศึกษาพยาบาลในดูแลคนไข้ทุกโรค
ฮะฮะ
ครับ
รวมทั้งโรคเอดส์ใช่ไหมคะ
อืม
อืม
แต่ทีนี้เด็กโรคเอดส์เนี่ยเสียชีวิตบ่อยมากในช่วงนั้นนะคะเรียกว่าแทบทุกวันเราทำศพเด็กทุกวี่ทุกวันมันมันรู้สึกสะเทือนใจแล้วก็เกิดความรู้สึกว่าทำอย่างไรจึงจะสกัดกั้นไม่ให้เชื้อโรคเอดส์เนี่ยถ่ายทอดจากแม่ไปสู่ลูกได้
ครับ ค่ะ
อืมครับ
นะคะ จะได้จะจะได้ ตัดวงจรว่าเด็กเหล่านี้จะได้ไม่เกิดมาพร้อมกับโรคเอดส์ที่ถ่ายทอดมาจากแม่ก็เลยคิดว่าจะทำอย่างไรจึงจะให้แม่เนี่ยได้รับยาอะไรสักอย่างหนึ่งในตอนนั้น
อืม
ครับ
ที่จะทำให้เขาไม่ต้องถ่ายทอดเชื้อไปสู่ลูกนะคะ
ครับ
อือฮึ
แล้วก็มียาต้านไวรัสเกิดขึ้นแต่ทีนี้ก็ค้นพบว่า มีคนไข้จำนวนมากที่ไม่ให้ความร่วมมือในการรับประทานยาต้าน
อืม
อย่างมีประสิทธิภาพนะคะจากการศึกษาวิจัยเนี่ยคนไข้ ที่ไม่ให้ความร่วมมือ
ครับ
นะคะในการทานยาต้านไวรัสอย่างตรงเวลาอย่างเคร่งครัดเนี่ย มีจำนวนมากเลยซึ่งทำให้ผลการรักษาไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะคะและสุดท้ายคนไข้ก็ดื้อยาแล้วก็ก็มีโรคฉวยโอกาสนะคะมีโรคแทรกซ้อนมากมายและเสียชีวิตในที่สุด
ครับ อืม ครับ ครับ
และผลที่ตามมาก็คือรัฐบาลต้องเสียงบประมาณในการดูแลคนไข้เหล่านี้เป็นจำนวนมาก
อืม
โดยที่ประสิทธิภาพของการใช้งบประมาณนั้นมันก็ไม่คุ้มค่าเพราะคนไข้ไม่ให้ความร่วมมือ
อืม
ครับ
ใช่ไหมคะที่เพียงพออันเนื่องมาจากขาดความตระหนักหรือขาดความเข้าใจในการรับประทานยาซึ่งจะต้องตรงเวลาอย่างมากนะคะไม่เหมือนกับทานยาทั่วไปนะคะ
ครับ
ยารักษาโรคทั่วไปถ้าทานยาหลังอาหารเราทานอาหารกี่โมงก็หลังอาหารไปแต่ถ้าทานยาต้านไวรัสนี่ต้องเป๊ะเลยถ้าแปดโมงก็แปดโมงเป๊ะ
ครับ
แปดจุดศูนย์ศูนย์ น
ต้องเป๊ะขนาดนั้นเลยอ๋อ
ต้องเป๊ะขนาดนั้นปลุกนาฬิกาเลยนะคะชนิดที่ว่าเข็มวินาทีเป๊ะเลยนะคะแปดจุดศูนย์ศูนย์
ครับ อืม
นและอีกทีนึงก็สองทุ่มนะคะยี่สิบนาฬิกาเพราะห่างกันสิบสองชั่วโมง
ครับ จุดศูนย์ศูนย์เหมือนกัน
จุดศูนย์ศูนย์นเลย
ครับ
นะคะทำนองนั้นแต่คนไข้ส่วนใหญ่เขาเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะขนาดนั้นเหรอเขาก็
อืม
อืม
เอาเลทนิดเลทหน่อยวันนี้ทานข้าวสายหน่อยอ่าวันนี้ข้าวสายหน่อยก็เอาทานยาหลังอาหารสายไปหน่อยเหมือนกับโรคอื่นๆใช่ไหมคะ
ห้านาทีสิบนาที ครับ ครับ ครับ
ซึ่งนั่นแหละผลก็คือคนไข้ก็ดื้อยา
อาจารย์ครับ ด้วยความที่อาจารย์คลุกคลีอยู่กับผู้ป่วย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่แล้วก็เห็นบริบททั้งหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ว่าตอนนี้เองสภาพปัญหาที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของผู้ป่วยโรคเอดส์เนี่ยมันเกิดจากอะไรอาจารย์ก็เลยเลือกหัวข้อดังกล่าวเนี่ยทำวิจัยด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับวิจัยของอาจารย์นี่เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรชื่อเต็มๆมันคือ
ชื่อเต็มๆก็คือการพัฒนาความร่วมมือในการรับประทานยาต้านไวรัสในผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วีเอดส์
อืม
ในเขตภาคเหนือของประเทศไทยค่ะ
เพราะฉะนั้นปัญหานำการวิจัยก็คือว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคเอดส์นั้นเนี่ย
ฮะ
ขาดความตระหนักในเรื่องของพฤติกรรม
ค่ะ
อืม
จึงจากการขาดความตระหนักดังกล่าวนั้นไม่ให้ความร่วมมือในการดูแลรักษา
ค่ะใช่ค่ะ
ทำให้พฤติกรรมในการที่จะกินอยู่กินยาอะไรต่างๆนั้นไม่ถูกต้อง
ค่ะ
อืม
ปัญหาต่อมาก็คือว่าเกิดการดื้อยาและการเสียชีวิตในที่สุดเนื่องจากการไม่ร่วมมือ
ใช่ค่ะ ค่ะ
และมันก็ก่อให้เกิดผลทางอ้อมก็คือว่างบประมาณของรัฐบาลในการที่จะต้องดูแลรักษาคนพวกนี้เนี่ยก็ยุ่งยากมากยิ่งขึ้นแทนที่มันจะเป็นไปตามนั้นเพราะฉะนั้นก็เลยต้องลุกขึ้นมาว่าจะทำยังไงให้คนไข้ตระหนัก
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ครับ
ร่วมมือเอาจริงเอาจัง
เออ
ไม่ผิดไม่พลาดแม้แต่นาทีเดียว
ใช่ค่ะ
อาจารย์พิเชษฐ์ขาแต่อาหารเสริมของอาจารย์นี่ถ้าเกิดกินผิดสักชั่วโมงเป็นไรไหมคะ
อันนั้นไม่เป็นไร
<laughs> นี่ไง
เออ
มันต่างกันตรงนี้ไง
นี่ไงก็ยังสงสัยอยู่ว่าอุยยาต้าเนี่ยไม่เคยทราบมาก่อนว่ามันต้องตรงเวลาซะขนาด
ครับ
มันทำไมต้องตรงขนาดนั้นอันนี้ขอถามเป็นความรู้หน่อย
นั้น เออ
ค่ะเพราะว่า
ครับ
life cycle ของยานะคะ มัน สิบสอง ชั่วโมงเป๊ะเลยนะคะก็คือ
ครับ
อืม
เมื่อครบ สิบสอง ชั่วโมงปั๊บเนี่ย เชื้อมันจะแบ่งตัวทันที มันก็จะหมดฤทธิ์เลยนะคะ
อ
และเชื้อ
ืม
เออ
มันก็จะแบ่งตัวทันทีเลยนะคะออกลูกออกหลาน
แปลว่าเราช้าเพียงนาทีเดียวอาจจะเกิดขึ้นอีกร้อยตัวแล้ว
ก็ประมาณ
อ
มันขยายเร็ว
นั้นค่ะก็คือืมีการวิจัยว่าถ้าหาก
ม
ฮะ
คนไข้ลืมทานยา หนึ่ง วันนะคะหนึ่ง
ครับ
วันก็คือ สอง มื้อเนี่ย
ฮะ
เชื้อจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย ล้านเซลล์
โอ้
ก็เพราะว่าเราไปเปิดช่องว่างช่วง
นะคะ
ฮะ
ที่เราไม่คุมเขา
อืม
ครับ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
แล้ว
เพราะฉะนั้นที
อาจารย์
เอส สิบเจ็ด ของอาจารย์จะเข้ามาทำงานตรงนี้ไหมคะ
นั่นนะฮะ
ครับ
ครับ
ของเราเนี่ยจากการศึกษาของเราว่า สี่ แคปซูลต่อวัน
อืม
อ่า
มันเพิ่ม ที เอช สิบเจ็ด เยอะมากเลย
ครับ
อืม
แล้วเราก็บอกว่ากิน สอง แคปซูลเช้า กิน สองแคปซูลเย็นแค่นั้นเอง
อ่า ครับ
อ่า
ครับ
ที เอช สิบเจ็ด สร้างขึ้นรวดเร็วมากนะครับ แล้วก็มันก็อยู่ในร่างกายนะขอให้เพียง
เพราะฉะนั้นที เอสสิบเจ็ด ของอาจารย์ที่สร้างมาเนี่ยมันยับยั้งการแตกตัวที่ว่านี้ไหมคะ
มันจะเป็นตัวที่ไปฆ่าเชื้อ เอช ไอ วี
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าหากมันอยู่ในเลือดอยู่ในกระแสเลือดนะครับ
อ่า
ฮะ
มันไม่หายไปไหนฮะ
ครับ
อืม
นะเราเราก็สร้างขึ้นมาทุกวันทุกวัน
อืม
แล้วก็เพิ่ม
ครับ
แต่ว่าแน่ละมันก็จะมีเสื่อมสลายไปบ้าง แต่เราก็ไม่ให้มีคง ที เอช สิบเจ็ด ไว้ในกระแสเลือดตลอดเวลา
เออ
พร้อมที่จะจัดการกับเชื้อ เอช ไอ วีที่เข้ามา
แปลว่ามันบุกเข้าที่ซ่อนได้ใช่ไหมครับเพราะได้ข่าวว่าไอ้เชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยมันเข้าบ้านชาวบ้านแล้วไปซ่อนตัว
มีที่หลบ
ครับ คือคือเมื่อไหร่ที่มันเข้าไปซ่อนเมื่อนั้นอาจจะลำบากนะครับ
เออมันซ่อนตัว อืม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอาจารย์จะคุณเซนจะได้ยินข่าวเมื่อเร็วๆนี้เขาบอกว่าถ้าหากว่ามีการตรวจค้นพบว่าผู้ป่วยไม่มีติดเชื้อ
ครับ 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 ครับ
ภายในระยะเวลาต้นๆ
ครับ
แล้วก็มีการต้านใช้ยาต้านไวรัส
อืมอืม
สามารถที่จะไม่ให้เขาเป็นติดเอดส์
อืม
อ่าฮะ
ได้นะครับ
อ่าฮะ
ครับ
คือถ้าหากว่าแคปซูลของเราเนี่ยมันมี ที เอช สิบเจ็ด อยู่ตลอดเวลา
อืมอืม
เมื่อไหร่ที่ เอช ไอ วี มันเข้าไปในร่างกาย จัดการ
อ
จะถูกทำลาย
ครับ
ืม
ก็ก่อนที่มันจะเข้าไปฝังตัวอยู่ใน T cell
ก่อนจะฝังตัวและแตกตัว
ครับ
ใช่ครับ
ตายก่อน
ครับ
ใช่ครับ
อืม
อืม
ก่อนที่มันจะเข้าไปมันก็ไปซะแล้ว
เหมือนอย่างที่อาจารย์เสรีเคยยกตัวอย่างบอกว่า
นะ
ที เอส สิบเจ็ด เนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนกับเป็นนักรบ
ใช่
ที่มันจะต้องคอยขึ้นมาที่จะป้องกันเมืองของเราก็คือร่างกายของเรา
ครับ
เช่นเดียวกันกับผลงานวิจัยของอาจารย์กนิกาที่ทำให้เห็นว่าเรื่องของการเพิ่มของเซลล์ที่เป็นเซลล์โรคเอดส์เนี่ยหรือว่าไอ้พวกตัวที่เป็นเชื้อ HIV เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นการที่ถ้าไม่กินตรงเวลาเซลล์มันก็จะขยายขึ้นไอ้ตัวไว
เหมือนกองทัพมาไม่ตรงเวลานะ
ใช่เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีกองทัพจากเนี้ย
ครับ
ที เอส สิบเจ็ดที่มาช่วย
อันนี้คือกองทัพเสริม
อ่
ครับ
กองทัพ
า
ครับ
เสริมที่ทำงานตลอดเวลา
ครับ
ครับ
แต่ของอาจารย์เนี่ยเป็นยาต้านเอดส์ซึ่งถ้าเกิดสมมติกองทัพมาเปลี่ยนเวรช้าไปนิดเดียวเนี่ย
ครับ เออ
ข้าศึกเข้าไปได้ส่วนหนึ่งแล้ว
ครับ
ครับ
ใช่ไหมคะเป็นอย่างนั้น
ถูกต้อง
คืออย่างอย่าง
อืม
ค่ะ
กรณีของอาจารย์เนี่ย
ฮะ
ก็คือเชื้อ เอช ไอ วี มันเข้าไปฝังแล้ว
อ่า
อ๋อ
เข้าไปฝังอยู่แล้ว
ครับ
มันเมื่อไหร่มันก็พร้อมจะแบ่งตัวอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ก็คือพยายามไม่ให้เขาแบ่ง
ถ้าเมื่อไหร่ฤทธิ์ยา อ่า ครับ ก็
ว่ามัน
อาจารย์
แค่นั้น
เสริมมันเสริมกำลังกันจริง
พยายาม คือรายนี้เนี่ยเข้าไปปั๊บฆ่าเลย
อืม
ๆครับ
อืม
แต่รายนี้ไปฝังตัวอยู่แล้วแต่
อ่า
อืม
ฝังตัวเนี่ยเขามีจังหวะในการจะแตกตัวเขา
มี
อืม
ถ้าเกิดเขาถูกคุมเอาไว้เขา
เวลา ครับ
อืม
แตกไม่ได้
ครับ
ในที่สุดพอเขาหมดอายุขัยเขาก็ไปเองโดยไม่ทันแตกตัว
อ๋อ
อืม
อ่าเป็นอย่างนั้น
<laughs> เออ เออครับ
อาจารย์ขาอาจารย์เขียนวัตถุประสงค์ของการวิจัยของอาจารย์ไว้ว่าไงคะ
ค่ะวัตถุประสงค์ของการทำวิจัยก็คือเป็นการพัฒนาความร่วมมือในการรับประทานยาต้านไวรัสนะคะของผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เอดส์ ในเขตภาคเหนือเนี่ยค่ะ
อ๋อก็มีลักษณะของการจูงใจ
อ่
ค่ะ
เป็นลักษณะของการรณรงค์
า
ค่ะ
ที่สร้างความตระหนักสร้างความเข้าใจแล้วก่อให้เกิดการยินยอมพร้อมใจที่จะให้ความร่วมมือ
ค่ะ ค่ะ
นี่ เค เอ พี ครบเลยนะคะอาจารย์ขา
ค่ะ ก็
อาจารย์ให้ knowledge สร้าง attitude
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ก่อให้เกิด practice ต้องเกิดสามอย่างพร้อมกัน
อืม
ค่ะแล้วเรา
อืม
อืมอืม
ก็สร้างแบบเป็น intervention หรือนวัตกรรมขึ้นมานะคะ
ค่ะ
ครับ
หลายๆแบบด้วยกันนะคะ
ครับ
ตั้งแต่การส่งเสริมให้เขา ทานยาตรงเวลาอันนี้ก่อนสร้างความตระหนักก่อนแล้วสร้างความเข้าใจอย่างมากเลยว่าถ้าถ้าไม่ทานยาตรงเวลาแม้วินาทีเดียวเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นมี
ฮะ
เนี่ยฟังอาจารย์แล้วเราเข้าใจทันทีไงว่าคุมอยู่เนี่ย
ผลต่อ
ครับ
เขาอยู่เฉยๆนะเขาไม่แตกตัวนะ
ครับครับ
หยุดคุมเมื่อไหร่ปั๊บนี่มันพร้อมจะแตกและภายในเวลาเพียงแค่หนึ่ง
ปั๊บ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 
ค่ะ
นาทีสองนาทีเนี่ย
เออ
เขาแตกได้เป็นร้อยเป็นพันเพราะฉะนั้น
ครับ
ค่ะ
อย่าได้ให้เขาอกอย่าให้โอกาสเขาแตกตัวจะปราบยากขึ้น
ครับ
อืม
ใช่ไหมแต่อย่างอาจารย์พิเชษนี่บอกเอาละฉันจะช่วยสร้างตัวนี้ให้เพื่อให้มี
ค่ะ
ครับ
ทหารเพิ่มขึ้น
ครับ
จะมีทับหลัง
อยู่ตลอดเวลา
คือจริงๆจริงๆสิ่งที่เราสร้างขึ้นที่ที่บอก ที เอส สิบเจ็ดนะครับ
ครับ
หน้าที่ของมันไม่ได้ไปจัดการกับเชื้อไวรัสตรงๆหรอก
อืม
มันไปกระตุ้นให้นักฆ่าเม็ดเลือดขาวอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเรียกว่า
อืม
Natural Killer Cell
ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวซึ่งเป็นนักฆ่า
ใช่ครับก็เป็นแกนเป็นทหารเป่าหวูดอย่างที่อาจารย์ว่า
อ่าให้ทำงานได้ดี อ่า
ที เอส สิบเจ็ด เป็นทหารเป่าหวูดว่ามันมาแล้วนะเพราะฉะนั้นไปจัดการซะนะ
ครับ ครับ
อ่า
ครับ
อืม
คือคล้ายๆกับว่าตัว ตัวนักฆ่าจริงๆเนี่ยคือเม็ดเลือดขาว
ครับ ครับ
แต่เขาอาจจะเป็นคนที่รับรู้การมาเนี่ยช้ากว่า ที เอช สิบเจ็ดใช่ไหม
อืม
ซึ่งก็เป็นเลือดขาวชนิด
ที เอช สิบเจ็ดเขาจะ
ครับ
หนึ่งครับ
อ่าเขารู้ตัวก่อนเขาก็เป่าบูด
อืม
ต้องมีทหารสื่อสาร
มีทหารสื่อสารเข้ามา
ใช่ทางสื่อสารครับ
ครับ
ตรงนี้นะครับ
อ่าอาจารย์กนิกาครับ ถามนิดนึงว่ากลุ่มตัวอย่างของอาจารย์สำหรับการทำวิจัยในครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นใครครับ
ก็เป็นคนไข้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี เอดส์เนี่ยนะคะ
มีเด็กด้วยไหมฮะ
ไม่มีค่ะ เพราะเรากำหนดคุณสมบัติไว้คืออายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ
อื
เพราะฉะนั้นเราศึกษาคนไข้
มครับ
สาม เฟสด้วยกันนะคะ เฟสที่หนึ่งก็ศึกษาประสบการณ์จากคนไข้ที่ทานยาต้านไวรัสมาไม่ต่ำกว่า
ครับ
หก เดือนนะคะ
ค่ะ
แล้วศึกษาว่าเขาทานยาต้านไวรัสแล้วเขามีปัญหาอะไรบ้างนะคะ แล้วเขาปรับตัวอย่างไรเขาแก้ปัญหาอย่างไร
ครับ
เขาต้องเผชิญอะไรบ้างปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วเราเรียนรู้จากประสบการณ์จากคนไข้กลุ่มนี้ แล้วนำมาสร้างนวัตกรรมนะคะ
อืม
ที่จะออกแบบว่าเราจะช่วยคนไข้กลุ่มใหม่ที่ยังยังไม่ได้ทานยาต้านไวรัส และจะเริ่มครั้งแรกเนี่ยโดยเอาความรู้ที่เราได้จากคนที่มีประสบการณ์แล้วมาเล่าสู่
อืม
คนไข้ใหม่นะคะว่าคุณจะประสบความสำเร็จในการทานยาทานยาต้านไวรัสอย่างไร
ครับ
คุณต้องปฏิบัติตัวตามนี้ แล้วถ้าเกิดอย่างนี้ให้คุณทำอย่างนั้น ถ้าเกิดอย่างนั้นจะทำอย่างนี้ประมาณนี้ค่ะ
แสดงว่าอาจารย์เอาปัญหาของไม้แก่มาสอนไม้อ่อน
ทำนองนั้นค่ะ
นะคะเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าพวกที่เคยเป็นแล้วดื้อ
ค่ะ
เออ
พูดเท่าไหร่ก็ไม่ฟังอีนี่คือไม้แก่
ค่ะ ค่ะ
ดัดยากแล้ว
อืม
ก็เลยเอาปัญหาที่มันกระทบกับไม้แก่เนี่ยมาเล่าให้ฟังนี่เธอรู้ไหมไม้แก่เขาไม่ฟังฉันนะเขาหักเขาผุไปแล้วเธอ
อ่า
ค่ะ
เป็นไม้อ่อนไม่หักไม่ผุเนี่ยทำงี้นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
อาจารย์ก็ทำแบบนั้น
ครับ
ค่ะก็คือนอกจากสร้างความตระหนักแล้วว่าเรื่องทานยาตรงเวลาคือคนไหนที่ไม่มีนาฬิกาปลุกเราก็แจกนาฬิกาปลุกเลยนะคะถึงขนาดนั้นเลยนะคะ
อ๋อเหรอครับ ต้องกินกันแบบนาฬิกาปลุกเลยเหรอครับ
จริงๆค่ะขนาดนั้นค่ะอาจารย์เราเราบอกเขาบอกว่าถ้าคุณอยากจะมีชีวิตยืนยาวที่จะได้อยู่กับลูกกับพ่อกับแม่
ฮะ ครับ ครับ
ไปอีกนานเท่านานเหมือนกับคนปกติกรุณาทานยาให้ตรง
อืม ครับ
อันนี้น่าจะถ้าจะเป็นอันเดียวที่กตรงข้ามที่อาจารย์เสรีเคยเถียงกับลูกน้อง
เวลา
ว่า
คือลูกน้องคนหนึ่งเนี่ยนะคะ
ค่ะ
หมอก็สั่งมาว่ายาเนี่ยแก้ปวดกินทุกสี่ชั่วโมง
อืม
ค่ะ
นะคะเสร็จแล้วพอเขาเข้านอนเนี่ยนะคะเขาปลุกนาฬิกาไว้เพื่อจะไปกินยาสี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงเลยเหรออาจารย์
ก็เลยบอกเขาบอกว่านี่สี่ชั่วโมงนี้ก็พยายามให้ห่างกันเพื่อไม่ให้โอเวอร์โดสแต่ถ้าเกิดเราไม่รู้เจ็บรู้จักเจ็บรู้จักป่วยอะไรเนี่ยไม่ต้องกินก็ได้นะนี่จู่ๆหลับไปสบายไม่เจ็บแล้ว
ค่ะ
ครับ
ปลุกขึ้นมาที่เจ็บทำไมเนี่ยก็บอกก็หมอเขาสั่งสี่ชั่วโมงบอกสี่ชั่วโมงนี่คือเราตื่นเราตื่นอยู่เรา
ค่ะ
เออ
เจ็บแต่ถ้าเกิดเราไม่เจ็บเนี่ยมันก็
ค่ะ
เออ
ต้องไม่ต้องตื่นปลุกก็
ครับ
ค่ะ
ทำไมเขาปลุกจริงนะ
เออเออเออ
ค่ะ
เขาปลุกนาฬิกาสมมติเขานอนสี่ทุ่มเขาก็ปลุกตีสองเพื่อมากิน
ค่ะ
ครับ
ยาเขาปลุกบางกินยา
ครับ
ค่ะ
บอกเฮ้ยไม่ใช่ละมั้งเข้าใจผิดแต่
ค่ะ
ครับ
สำหรับเรื่องของยาเอดส์นี่
ยาต้านไวรัสค่ะ
ไม่ได
จะตรงกับ
้
ใช่
ที่อาจารย์เสรีคิดนะ
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
ไอ้จะตรงข้ามนะ
ตรงข้าม
ค่ะ
เพราะไอ้ยาแก้ปวดนี่ไม่ต้องปลุกนะ
ครับ
ค่ะ
คือส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเขาให้ใช้ไม่ให้เกินไป
อืม
ค่ะ
คือต้องพอเหมาะพอเหมาะเพราะผลข้างเคียงมันเยอะ
ค่ะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นให้ให้ใช้ไปหนึ่งแคปซูลอย่างเงี้ยหนึ่งเม็ดอย่างเงี้ย
ฮะ
ค่ะ
มันจะมีเวลาแค่นี้ถ้าหากกินสองแคปซูลมันผลข้างเคียงมันจะตามมา
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันเลยต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะ